ลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแลคอต่อครับคอต่อครับ ครับพร้อมแล้วไปเบิ่งครับ ที่กินครับแลให้เบิ่งครับ มีดคือเก่าครับ มีดใหม่ครับ ครับปักเลยครับ ข้อต่อนี่สิบ่คือ เนื้อข้างครับเพราะข้อต่อนี่สิเป็นระหว่างข้อกับหัวต่อกันครับ ครับอาจสิมีขาดนะครับ เพราะว่าเขามันเหลือหน่อยครับเขาเอามาจากงอนตอนครับ สันงอนเลยครับ ครับตรงไหนมันหนากรีดที่เก่าครับ ครับผมเรียบร้อยครับ อันหนึ่ง อันสองครับมีข้อต่อขึ้นครับ เพราะว่าอันนี้ตัดมาจาก ระหว่างข้อกับหัวต่อกันครับ เอิ้นข้อต่อมันครับสีตัวนี้สีเป็นเนื้อสีบ่ติดมันปานใดครับ เนื้อสีนุ่มกว่าหมู่อยู่ แถไปเรื่อยครับ อาจสิบ่เสมอปานใดเพราะว่า เพิ่นตัดมา บ่เสมอเขาก็ได้ส่ำนี้แหละครับ อันนี้แล่ไปย่างขายครับ แล่ย่างขาย ชิ้นใหญ่ก็เจ็ดสิบครับ ราคาขายครับ ชิ้นน้อยก็หกสิบ ใหญ่หลายก็แปดสิบครับกรีดไปเรื่อยๆครับ ครับง่ายๆครับง่ายๆสองแล้วครับ นะครับก็สิปักลงประมาณนี้ครับ มีดนี่ต้องคมนิดหน่อยนะครับ กรีดไปเรื่อยครับ ดันไปข้างหน้าครับ ปักไปเรื่อยครับ ถ้ามันหนาก็ต้องปัก ปักออกไป หูใหม่ครับ หนาแลไปอีกครับ ตัวนี้มันแลใหม่ครับ กรีดครับ กรีดให้ยังครับ เวลาเอาไปย่างมันจังสิบ่งอครับ แล้วก็มันก็สิเข้าเครื่องครับ เวลาเอาหมัก อันนี้ก็หนาครับเราต้องมาแลใหม่ครับ กรีดไปเลยครับ ครับ ส่วนนี้สิเป็นหนังครับ ส่วนนี้สิเป็นเนื้อครับ เนื้อหนังเขาเอิ้นข้อตอครับ ง่ายสันข้อเหรอครับ เลื่อยนั่นไปก็คือสันข้อครับ ที่เขาเจ้าขาย ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ มันสิมีแถวอันนี้ติดมันนิดหน่อยครับ อันนี้สิเป็นเนื้อครับ เนื้อตัวนี้สิแซ่บครับ เนื้อสันนะครับ แต่ว่าหัวเขาเจ้าก็สิบ่เหลือไว้ให้หลายครับ เหลือไว้ส่ำนี้แหละครับหน่อยๆหน่อย ดันไปครับ ดันไปครับ ครับ สไตล์จับมีดลุงรัสคือกันครับคือเก่าครับ สิจับอยู่เลาะๆเลยด้ามมาจักหน่อยครับเพราะว่าเวลาเรากดนี่สิได้มีแรงครับ แรงกดเด้อครับ ครับง่ายๆครับสี่ชิ้นครับ หม้องไหนมันหนาเราก็จับเบิ่งครับ ครับผมชิ้นใหญ่ๆครับเรียบร้อยครับ อ่ะคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ